ดาวพฤหัสบดีย้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศี ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวใหญ่ ถือเป็นดาวสุภเคราะห์ที่ให้คุณกับดวงชะตากับคนทั้ง สิบสอง ราศี โดยในทางโหราศาสตร์มีคำกรกล่าวไว้เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดีไว้ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ดังนั้นดาวพฤหัสบดีจึงหมายถึงปัญญาการศึกษาการแพทย์ งานวิชาการ ศาสนา ผู้หลักผู้ใหญ่ กฎหมาย ศีลธรรม คุณงามความดี ความถูกต้อง ดังนั้นหากดาวพฤหัสบดีในดวงเดิมของใครอยู่ในตำแหน่งที่ดี ก็จะส่งผลให้คุณได้รับความสุขประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงในเรื่องนั้นๆ เปรียบคล้ายกับการที่มีเทวดาคอยคุ้มครอง และเมื่อดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวใหญ่ให้คุณกับดวงชะตาย้ายเข้าไปอยู่ในราศีใด ก็จะให้คุณกับดวงชะตาคนคนนั้นในทุกๆเรื่อง อีกทั้งมีความเชื่อว่าถึงแม้ว่าดาวดวงอื่นจะไม่ให้คุณกับดวงชะตา แต่หากเจ้าชะตาใดมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่ดี ก็จะช่วยให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ และทำให้คุณรอดพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี โดยปกติแล้วดาวพฤหัสบดีจะโคจรในแต่ละราศีหนึ่งราศีใช้เวลาหนึ่งปี โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีจะย้ายจากตำแหน่งราศีเมษเข้าสู่ตำแหน่งราศีพฤษภ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ดาวพฤหัสบดีที่ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีพฤษภในครั้งนี้ ถือเป็นตำแหน่งด้านการเงินของโลก และตำแหน่งด้านการเงินของประเทศไทยด้วย และได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าตำแหน่งจุลจักร และยังอยู่ในตำแหน่งเดียวกับดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวแห่งภัยอาเพศ นวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นในภาพรวมของโลกและของประเทศไทยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ตามความหมายของดาวพฤหัสบดี แต่ก็จะมีความแปรปรวนหรือเกิดการเกิดนวัตกรรมใหม่ๆทางด้านการเงิน ให้ได้เห็นตามความหมายของดาวมฤตยูเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ผลของการย้ายของดาวพฤหัสบดีในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีอิทธิพลต่อคนทั้ง สิบสอง ราศี มีดังนี้ ดาวพฤหัสบดีย้าย ทำนายดวงชะตาชาวราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกุมภ์ ดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนด้านการเงินการหารายได้และโชคลาภของคนลัคนาราศีกุมภ์ ก่อนที่ดาวพฤหัสบดีจะย้ายในครั้งนี้ ดาวพฤหัสบดีเดิมอยู่ในตำแหน่งราศีเมษ ได้ตำแหน่งราชาโชค ส่งผลให้ในช่วงปีที่ผ่านมาคนลัคนาราศีกุมมักได้โชคลาภ ได้โอกาสในการสร้างรายได้ที่มาจากการเข้าสังคม การได้พูดคุยกับผู้คน หรือมีโอกาสได้เดินทางระยะสั้นบ่อยครั้ง โดยที่ผ่านมาคนลัคนาราศีกุมมักจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินและได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่เจ้านาย ทำให้ได้เงินหรือทรัพย์สินในจำนวนที่มากขึ้น ญาติพี่น้องเพื่อนของคนลัคนาราศีกุมจะเป็นคนนำพามาซึ่งโชคลาภ ส่วนคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเป็นนายหน้าเซลล์หรือมีการติดต่อสื่อสารเจรจาธุรกิจ มักจะได้รับความสำเร็จมีโชคลาภและสามารถสร้างเงินได้มากกว่าเดิม ต่อมาเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ดาวพฤหัสบดีจะย้ายไปยังราศีพฤษภซึ่งเป็นตำแหน่งที่สี่กับลัคนา ดังมีคำกรกล่าวไว้ว่า พฤหัสบดีสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ชาติกำเนิดแม้ต่ำต้อยยกให้เสมอพงษ์ เข้าตามหลักที่เรียกว่าปทุมเกณฑ์ ส่งเสริมให้คุณกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ ได้รับการชื่นชมยกย่องมีความเจริญรุ่งเรือง จึงเป็นช่วงที่คุณเหมาะสำหรับการลงทุนวางแผนในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตระยะยาว ตัวอย่างเช่นการตัดสินใจเรียนต่อเพื่อพัฒนาตัวเองในระดับที่สูงขึ้น หรือการสร้างงานสร้างธุรกิจของครอบครัวเพื่อให้เกิดความมั่นคงระยะยาว ในด้านการงาน ดาวพฤหัสบดีเป็นสี่ทรงศักดิ์ให้คุณในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในสายงานราชการ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน มีโอกาสได้เลื่อนยศ เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ให้มีระดับที่สูงขึ้น ส่วนคนที่ทำงานเอกชนก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นจากระดับปฏิบัติงานเป็นหัวหน้างาน โดยจะมีผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจให้ความไว้วางใจมอบหมายให้รับผิดชอบงานสำคัญ คนลัคนาราศีกุมบางคนที่ที่บ้านมีธุรกิจครอบครัว คุณอาจจะมีความจำเป็นหรือตัดสินใจกลับไปทำงานกับทางบ้าน หรือเริ่มต้นทำธุรกิจกับที่บ้าน สำหรับผู้ประกอบธุรกิจหรืออาชีพอิสระ จะเป็นช่วงที่ชีวิตของคุณไปเกี่ยวข้องกับการพัฒนาในเรื่องทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ ตัวอย่างเช่นการตัดสินใจซ่อมบ้านเป็นสถานที่ประกอบธุรกิจ การคิดขยายทรัพย์สิน เพิ่มเครื่องจักร เพิ่มกำลังการผลิต ขยายสาขา ซื้อที่ดิน สร้างอาคารโรงงานแห่งใหม่เป็นต้น ในด้านการเงิน ดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนด้านการเงินรายได้และโชคลาภของคนลัคนาราศีกุม จึงส่งผลดีในเรื่องการหาเงินได้ทั้งงานประจำและการเสี่ยงโชค และดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพที่สี่ภพพันธุหมายถึงทรัพย์สมบัติที่ดินบ้านรถยนต์ จึงส่งผลทำให้คนลัคนาราศีกุมมีโอกาสได้ลาภเป็นทรัพย์สิน หรือได้เงินก้อนแล้วนำเงินก้อนไปเปลี่ยนเป็นทรัพย์สิน เช่นการซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือจะมีญาติผู้ใหญ่มาแบ่งสมบัติแบ่งที่ดินหรือยกบ้านให้ด้วยความเสน่หา ทำให้คุณได้บ้านที่อยู่อาศัยหรือยานพาหนะที่ถูกใจ แต่คนลัคนาราศีกุมยังควรจะต้องระวังเนื่องจากดาวราหูยังคงค้นทรัพย์อยู่ในเรือนการเงิน จึงต้องระวังการเกิดขึ้นของค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หรือการใช้จ่ายไปเพื่อความสุขของตัวเองแบบขาดสติ หรือการใช้จ่ายเงินไปกับสังคม การคบเพื่อน จะมีภาษีสังคมที่ต้องให้ใช้จ่ายเยอะมากขึ้น แต่เนื่องจากดาวพฤหัสบดีที่ย้ายมาก็ให้คุณในเรื่องของความมั่นคงทางการเงิน ดังนั้นจึงแนะนำว่าหากคุณมีรายได้หรือผลกำไรจากธุรกิจเข้ามา ควรพิจารณาแบ่งปันเงินบางส่วนไปลงทุนในทรัพย์สินแบบระยะยาว เช่นการนำไปซื้อทรัพย์สิน ไม่ควรถือเงินสด เพราะมีโอกาสที่เงินจะรั่วไหล จนทำให้ไม่เหลือเงินเก็บด้วยเหตุของดาวราหูค้นทรัพย์ ในส่วนดวงชะตาด้านความรัก ดวงชะตาถือว่าดีในเรื่องของความรัก โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวแล้ว เพราะครอบครัวจะมีความสุขมีความปรองดองกัน ส่วนคนโสดน่าจะได้รู้จักคนใหม่ๆจากการแนะนำหรือการได้ดูตัวจากคนที่บ้านหามา ในด้านสุขภาพและอุบัติเหตุยังคงอยู่ในจุดที่ต้องระวัง ด้วยเหตุว่าดาวเสาร์ดาวแห่งโทษทุกข์ทับลัคนา ดังนั้นคนลัคนาราศีกุมต้องระวังเรื่องของสุขภาพของตัวเองและคนในครอบครัว โดยทั้งตัวคุณเองและญาติผู้ใหญ่ภายในบ้านมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุล้มป่วย ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการรักษายาวนานต่อเนื่อง สร้างความทุกข์กายทุกข์ใจ เป็นระยะเวลายาวนาน อีกทั้งยังมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลจำนวนมาก ข่าวดีจะมีอยู่บ้างคือการที่ดาวพฤหัสบดีย้ายในครั้งนี้ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดี ก็คงจะพอคุ้มภัยลดความร้ายแรงของดาวเสาร์ได้บ้าง ดังนั้นอาการป่วยที่พบอาจไม่รุนแรงแต่เรื้อรัง สามารถมาพักรักษาตัวที่บ้านได้ ทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าดาวพฤหัสบดีที่ย้ายครั้งนี้ย้ายไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยู ซึ่งเป็นดาวแห่งภัยอาเพศและการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวทรัพย์สิน ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่คนลัคนาราศีกุมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องสถานะครอบครัว ตัวอย่างเช่นมีสมาชิกภายในบ้านเพิ่มขึ้น หรือสูญเสียสมาชิกภายในครอบครัวไป หรือไม่ก็อาจจะมีการย้ายบ้านสถานที่ทำงาน ส่วนจะย้ายไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเลวลงก็คงเป็นไปได้ทั้งสองทาง หรือบางคนก็ตัดสินใจย้ายกลับไปอยู่กับครอบครัว ย้ายกลับบ้านเกิดเป็นต้น โดยสรุปดาวพฤหัสบดีที่ย้ายในครั้งนี้ส่งผลดีมากกว่าผลร้ายให้กับคนลัคนาราศีกุม โดยเป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผนชีวิตในระยะยาว และเป็นการเพิ่มขึ้นของรายได้และการคิดถึงความมั่นคงด้านทรัพย์สินในระยะยาว คำแนะนำเสริมดวงชะตา เนื่องจากคนลัคนาราศีกุมยังได้อิทธิพลร้ายจากดาวราหูค้นทรัพย์ และดาวเสาร์ทับลัคนา แม้มีดาวพฤหัสบดีคอยอยู่ในตำแหน่งที่ดี แต่คุณควรหาโอกาสทำบุญอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพ ความตาย การทำบุญซื้อที่ดิน สร้างหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมอาคารสถานที่ที่เป็นสาธารณประโยชน์ เช่น วัด โรงเรียน โรงพยาบาล เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาด้วยอีกทางหนึ่ง